วิธีล้างกุ้งไม่ให้มีกลิ่นคาวและวิธีหมักกุ้งให้หวานใสกรอบเด้งค่ะ สวัสดีค่ะป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าไทยไม่ได้ทำอาหารนะคะ แต่จะมาแนะนำวิธีล้างกุ้งให้สะอาดเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ และวิธีเก็บรักษาในตู้เย็นไว้ใช้ได้นานๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะประกอบอาหารป้าไทยก็มีวิธีหมักกุ้งให้หวานใสกรอบเด้งมาฝากด้วยค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำป้าไทยฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไทยด้วยนะคะ และป้าไทยฝากเพจของป้าไทยด้วยค่ะ อาหารไทยไกลบ้านป้าทัย Japan ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราแกะเปลือกกุ้งให้หมดก่อนค่ะ เพื่อนๆจะเหลือหางกุ้งเอาไว้ก็ได้ค่ะ แต่ป้าไทยแนะนำให้ตัดปลายหางทิ้งออกไปหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าหางกุ้งนี้จะเก็บสิ่งสกปรกเอาไว้เช่น ตะไคร่น้ำหรือว่าขี้โคลนค่ะ ใช้กรรไกรตัดง่ายจะสะดวกกว่ามีดค่ะ วิธีล้างเพื่อดับกลิ่นคาวใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ ใส่แป้งมันลงไป2ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำนิดนึงแล้วขยำเบาๆ1นาทีค่ะ พอขยำได้สักพักเราก็จะได้กลิ่นคาวของกุ้งที่ออกมากับเกลือและแป้งมันค่ะ จากนั้นเทน้ำที่สกปรกทิ้งไปเลยค่ะ แต่ป้าไทยจะไม่เอากุ้งใส่กะละมังและเปิดน้ำใส่นะคะ เพราะจะทำให้กุ้งช้ำได้ค่ะ วิธีล้างกุ้งไม่ให้เหม็นคาวก็อาจจะมีวิธีล้างหลายวิธีนะคะ แต่ป้าไทยจะทำแบบง่ายๆค่ะ ล้างหลายๆน้ำจนน้ำใสและกุ้งสะอาดค่ะ ล้างเสร็จแล้วเนื้อกุ้งก็จะดูใสขึ้นค่ะ ให้เพื่อนๆเอาไม้จิ้มฟันค่ะ เขี่ยเอาเส้นดำออกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอามีดผ่าเอาเส้นดำออกก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าเขี่ยตรงไหนแล้วดึงออกง่ายเส้นดำไม่ขาดค่ะ ส่วนความรู้สึกส่วนตัวของป้าไทยเขี่ยตรงใกล้หางจะเอาออกง่ายดีค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้มีดผ่าออกก็ได้ค่ะ จากนั้นใช้กระดาษอเนกประสงค์ซับน้ำออกให้หมดค่ะ แล้วนำไปใส่ถุงที่มีซิปล็อกค่ะ เวลาวางอย่าให้กุ้งทับกันค่ะ เวลาเอามาใช้จะได้ออกมาใช้ง่ายค่ะ ปิดซิปให้แน่นค่ะ แล้วเอาไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ เก็บได้ 1-2 อาทิตย์ค่ะ เวลาจะใช้ให้เพื่อนๆนำออกมาใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป และใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ ใส่เกลือลงไปให้เค็มประมาณน้ำทะเลค่ะ เพื่อยังคงความอร่อยของกุ้งไว้ค่ะ วิธีหมักกุ้งให้ใสหวานกรอบเด้งค่ะ เอาไว้ประกอบอาหารค่ะ หมักด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ แป้งมันนิดหน่อยค่ะ แล้วขยำให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ขาวลงไปนิดนึงแล้วขยำให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใส่พริกไทยป่นก็ได้นะคะ การที่เราหมักกุ้งด้วยเกลือแป้งมันไข่ขาวจะทำให้กุ้งหวานใสกรอบเด้งค่ะ ไข่ขาวเขาก็จะไปเคลือบความหวานของกุ้งเอาไว้ค่ะ จากนั้นนำกุ้งไปทอดค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วอย่าเพิ่งกลับกุ้งนะคะ รอให้ผิวกุ้งเหลืองตึงแล้วกลับกุ้งค่ะ เวลาเพื่อนๆผัดผักใส่กุ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถทอดกุ้งเอาไว้แบบนี้ก่อนได้ค่ะ พอผักสุกแล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แต่อย่าทอดนานนะคะ เอาแค่พอกุ้งสุกผิวตึงๆนิดหน่อยค่ะ ทอดเสร็จแล้วกุ้งก็จะขาวใสกรอบเด้งและยังคงความหวานอยู่ค่ะ กุ้งของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าไทยจะชิมให้ดูนะคะ หวานกรอบนุ่มอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าไทยหวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าไทยขอขอบคุณมากที่ดูคลิปของป้าไทยจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ